สวัสดีค่ะ ดารา Gossip มาแล้วค่ะ แต่งอีกคู่แล้วคู่รักดารา เชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้เมื่อวันที่ 24 กันยายน 2564 หมอเก่ง เดอะสตาร์ 6 หรือหมอเก่งวาโย สสพรรคก้าวไกล อดีตรองโฆษกพรรคอนาคตใหม่ ได้ออกมาเผยภาพคู่กับเกรซเกวลิน แฟนสาวรุ่นน้องจากเวทีเดอะสตาร์ 11 ที่โชว์แหวนมั่นวงงามที่นิ้วนางข้างซ้ายพร้อมประกาศข่าวว่าขอแฟนสาวแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้หมอเก่งวาโยได้โพสต์ข้อความเปิดใจว่า Move on to the next chapter of life ขอบพระคุณพี่แอดพิชเบลที่ช่วยมาเป็นหน้าม้าซ่อนแหวน ถ่ายรูปถ่ายคลิปให้ในวันนี้ เสียดายที่เพื่อนๆหลายคนติดงานอยู่ต่างจังหวัด เลยทำให้ไม่ค่อยคึกคักนัก แต่ก็ถือว่าลดจำนวนคนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ช่วยกันหาแหวนตามสเปค และทุนทรัพย์กันอย่างยากลำบาก ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ช่วยให้คำปรึกษาและสนับสนุน ให้กล้าเดินต่อ สู่บทเรียนถัดไปของชีวิต และท้ายที่สุดขอบคุณน้องเกรซ เกวลินที่สนับสนุนอดทนและเป็นกำลังใจให้ตลอดมา แม้ในวันที่ผิดพลาดล้มเหลวและยากลำบากล่าสุดวันนี้วันที่ 24 ตุลาคม เพจมนุษย์ตุ๊ดได้โพสต์ข้อความระบุว่า The Star Family หมอเก่งและเกรซ The Star 11 เข้าพิธีมงคลสมรสเช้าวันนี้ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ ซึ่งก็มีภาพบรรยากาศชื่นมื่นสุดๆไปเลยค่ะ ทางทีมงานดารากอสซิบก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากตุ๊ซี่_e-news และแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ